สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Cat Network Showcase รายการดีมีสาระที่จะมาอัปเดตข้อมูลข่าวสารและกิจกรรมดีๆ เกี่ยวกับเทคโนโลยีการสื่อสารกับดิฉัน สรวณีวรามิตรค่ะ คุณผู้ชมเคยได้ยินคำว่า ไอ พี วี ซิก ไหมคะ ดิฉันเชื่อว่าหลายๆ คนน่าจะคุ้นเคยกับคำนี้มาสักพักใหญ่ๆกันแล้วใช่ไหมล่ะคะ แล้วทราบหรือเปล่าคะว่าไอ้เจ้าไอตัว ไอ พี วี ซิก เนี่ยมันคืออะไร มีที่มาที่ไปอย่างไร และเกี่ยวข้องอะไรกับ ไอ พี วี โฟร์ หรือเปล่า ด้วยคำถามมากมายเหล่านี้ที่ยังคงต้องการคำตอบและคำอธิบายเกี่ยวกับ Internet Protocol เวอร์ชันหก หรือที่เราเรียกกันสั้นๆว่า ไอ พี วี ซิก เนี่ยแหละค่ะ หน่วยงานที่ทำหน้าที่กำกับดูแลเกี่ยวกับเรื่องนี้ อย่างกระทรวงเทคโนโลยีสารสนเทศและการสื่อสาร คุณผู้ชมอาจจะคุ้นเคยกันในชื่อกระทรวง ไอ ซี ที นะคะ ก็ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้เป็นอย่างดีค่ะ เมื่อวันที่ สอง กันยายนที่ผ่านมา กระทรวง ไอ ซี ที โดยศูนย์ประสานงานและปฏิบัติการ ไอ พี วี ซิก ร่วมกับบริษัท Cat Telecom ผู้สนับสนุนหลัก ได้จัดงานสัมมนา ไอ พี วี ซิก ประจำปี สองพันสิบสี่ ขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะส่งเสริมการใช้งาน ไอ พี วี ซิก ให้กับทุกภาคส่วน โดยในงานนี้ก็ได้มีนางเมธินีเทพมณี ปลัดกระทรวง ไอ ซี ที เป็นประธานในการกล่าวเปิดงานค่ะ คุณผู้ชมทราบไหมคะ ว่างานนี้เขาจัดขึ้นครั้งแรกในปี สองพันสิบสอง ซึ่งได้รับการตอบรับเป็นอย่างดีจากทั้งภาครัฐ เอกชน นักเรียนนักศึกษา และประชาชนทั่วๆไป ดังนั้นจึงได้มีการจัดงานนี้ต่อเนื่องมาเป็นประจำในทุกๆปีค่ะ สำหรับคุณผู้ชมท่านใดที่สนใจอยากจะเข้าร่วมกิจกรรมดีๆแบบนี้ แต่ก็ยังหาโอกาสไม่ได้สักที ไม่ต้องเสียดายไปค่ะ วันนี้ทางรายการของเราได้นำเอาการบรรยายบางช่วงบางตอน จากงานสัมมนา ไอ พี วี ซิก ประจำปี สองพันสิบสี่ มาลงจอให้คุณผู้ชมได้รับชมกันถึงที่บ้าน หากคุณผู้ชมพร้อมแล้ว เราไปรับชมการบรรยายในหัวข้อเรื่อง สถานะปัจจุบันและแนวโน้ม ไอ พี วี ซิก ไปพร้อมๆกันเลยค่ะ
จะมาอัปเดตทุกท่านนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของ ทิศทางนะครับ แล้วก็แนวโน้ม ของ ไอ พี วี ซิกซ์ นะครับเราพูดอะไรบ้างนะครับ จริงก็น่าจะคำถามนะครับว่าเอ๊ะเราก็อยู่บน ไอ พี วี โฟร์ อยู่แล้วนะครับชีวิตก็สุขสบาย เราน่าจะเปลี่ยนไหม แล้วก็มาดูเรื่องการใช้งาน ไอ พี วี ซิกซ์ ในประเทศไทยนะครับ แล้วก็การเตรียมความพร้อม อันนี้คงผมตัดทิ้งนะครับ จริงข้อเท็จจริงก็คือว่า ไอ พี วี โฟร์ นะครับ อันนี้คงคงเร็วนะครับ ประมาณสัก สามสิบ ปีที่แล้วนะครับ หมายถึงว่าเป็นเป็นโปรโตคอลของอินเทอร์เน็ตเนี่ยที่ใช้งานมากว่า สามสิบ ปีนะครับ แล้วก็ ไอ พี วี ซิกซ์ เนี่ยจริงก็ไม่ใช่เป็นของใหม่นะครับ ตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด โดยประมาณนะครับ ก็ สิบ กว่าปีแล้วนะครับ แต่ว่าโชคไม่ดีจริงๆนะครับ ที่ ไอ พี วี ซิกซ์ นี่ก็ไม่เหมือน Windows นะ ที่จะเป็น backward compatible ตัวอย่างนะครับ หรือแม้แต่ iOS เองนะครับ ก็ไม่ backward compatible กับ ไอ พี วี โฟร์ นะครับ เพราะฉะนั้นเวลาการเปลี่ยนถ่ายเหล่านี้เนี่ยเนื่องจากเป็นเครือข่ายทั้งโลกนะครับ ก็ก็อาจจะต้องมีออกแรงกันเยอะมากเลยนะครับ แล้วก็เนื่องจากเรา build อะไรอยู่บน วี โฟร์ เยอะมากเลยนะครับ เพราะนั้นนี่คือเป็นการอัปเกรดครั้งที่ใหญ่ที่สุดนะครับ ตั้งแต่เรามีอินเทอร์เน็ตนะครับ ถือว่าเป็น second generation ของอินเทอร์เน็ต เมื่อกี้ท่านเลขาก็พูดนะครับ รองรองเลขาพูดว่า ไอ พี วี โฟร์ เราอยู่ประมาณสัก สี่ สี่จุดพันสาม สี่จุดสามพันล้านเลขหมายนะครับ วี ซิกซ์ ใหญ่มากนะครับ เมื่อกี้ท่านท่านก็บอกว่าสะกดไม่ถูกนะครับ จริงก็ประมาณ สามสิบสี่ นะครับ แล้วก็ล้านสักสี่ครั้งติดกันอย่างเงี้ยครับ ก็ใหญ่กว่า ไอ พี วี โฟร์ กี่เท่านะครับ นี่จำนวนเท่านะครับ ที่ใหญ่กว่า ไอ พี วี โฟร์ จินตนาการจริงในทางด้านสมการทางทางด้านคณิตศาสตร์เนี่ยสองยกกำลังหนึ่งร้อยยี่สิบแปดนี่ใหญ่จริงๆนะสิ่งที่บอกว่าทำไมนะครับ เราอยู่บน ไอ พี วี โฟร์ ก็ใช้งานได้ดีนะ ท่านใช้โทรศัพท์ใช้อินเทอร์เน็ตก็ไม่น่าจะติดขัดอะไรใช่ไหมครับ ผมจะลองให้ดูนะครับว่าอย่าลืมนะครับ ไอ พี วี โฟร์ นี่ปี หนึ่งเก้าเจ็ดแปด นะครับ สามสิบ ปีที่แล้วโดยประมาณนะครับ การใช้งานในปัจจุบันเนี่ยต่างไปเยอะมากนะครับ เราดูนี่คือเป็น New Yorker นะครับ ซึ่งเป็นโจ๊กนะครับ ในหนังสือพิมพ์ของนิวยอร์กนะครับ ก็บอกว่าเนี่ยนะก็จะไม่มีใครรู้นะครับว่าท่านเนี่ยเป็นเป็นใครนี่ก็คือเป็นสุนัขตัวหนึ่งนะครับ เมื่อท่าน surf อยู่บนเน็ตนะครับ เพราะว่าอีกปลายทางเนี่ยก็จะเห็นเฉพาะหมายเลข ไอ พี ของท่านเท่านั้นเองใช่ไหมครับ ท่านก็เห็นนะครับนี่เป็นสุนัขตัวหนึ่งครับ ท่านก็จะแทนด้วยสารพัดนะครับ dot ทั้ง at ทั้ง at sign นะครับ ก็เป็นครับ ซึ่งแน่นอนเลยครับ เขาจะเห็นท่านเป็นหมายเลข ไอ พี ใช่ไหมครับ เพราะนั้นก็คือว่า nobody knows นะครับ you are a dog ใช่ไหมครับอ่าเนี่ยเขาจะเห็นเป็นหมายเลข ไอ พี นะครับ แต่ว่าโลกมันเปลี่ยนไป อันนั้นอันนั้นเป็นเป็นมันเป็นโจ๊กประมาณปีหนึ่งอ่าหนึ่งเก้าเก้าศูนย์โดยประมาณนะประมาณนะครับ ในศตวรรษที่ เก้าสิบ นะครับ ปัจจุบันเป็นไงครับ รู้ใช่ไหมครับว่าท่านเนี่ยคนสุนัขนะมา surf นะครับ เพราะว่าเราก็เห็นแชทนะครับ เราทวีตก็จะเห็นคนเห็นหน้าเห็นตานะ แล้วก็จะเห็นทั้งกล้องหน้าทั้งกล้องหลังใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นเห็นนะครับว่าลักษณะของแอปพลิเคชันเองเนี่ยมันก็เปลี่ยนไปนะครับ เมื่อเมื่อกลับไปเมื่อ สามสิบ ปีที่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้สมัยเราเป็นวัยรุ่นนะครับ เป็นวัยรุ่นรุ่นผมก็น่าจะประมาณสักปี ส สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ นะครับ เราไปคอนเสิร์ตเราก็ยกมือนะ คอนเสิร์ตมือขวาอย่างนี้นะครับ ปัจจุบันคอนเสิร์ตก็จะเป็นอย่างนี้เห็นไหมครับ ทุกคนก็ทวีตที่เป็น real time ใช่ไหมครับ ถูกไหมครับ อันนี้ก็คือจะเห็นนะครับว่าพฤติกรรมรวมกับเทคโนโลยีที่เข้ามาเนี่ยมันไปด้วยกันนะครับ ตามยุคตามสมัย มันก็เลยไม่ไม่ไม่เป็นที่น่าแปลกใจนะครับ ว่าถ้าเราไปดูtraffic ในอินเทอร์เน็ตเนี่ยมันโตที่เป็นแบบก้าวกระโดดนะครับ เป็น exponentially นะครับ มันถ้าเรามาดูอันนี้เนี่ยก็จะเห็นนะครับ อย่างท่านรองเลขาก็พูดนะครับ เรามีโทรศัพท์มือถือปัจจุบันเนี่ยประมาณ หนึ่งจุดห้า พันล้านนั่นเองนะครับ เราคาดว่าเราน่าจะมีถึงประมาณสัก ห้าพัน ล้านเครื่องนะครับ เพราะว่าที่เหลือทั้งหมดนี้เป็น สองจี หรือว่า สามจี ที่บอกอาจจะเป็นโบราณหน่อยนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเราดูจากจำนวนเฉพาะเครื่องนะครับ ที่จะโตไปถึง ห้าพัน ล้านนะครับ ไอ พี วี โฟร์ นะครับ มีแค่ สี่จุดสาม พันล้านเลขหมายเท่านั้นเอง มันโทรศัพท์เครื่องหนึ่งเนี่ยแค่หนึ่งหมายเลข ไอ พี นี่ก็ยังไม่พอเลยนะครับ ยังไม่พอเลยนะครับ ทีนี้เขาก็ นั่นก็คือเฉพาะโทรศัพท์ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่จะเป็นรอบตัวเราเนี่ยเราก็คาดว่าจะมี device อื่นๆนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะให้ดูตัวอย่างเพียงเล็กน้อยนะครับ เอาไว้คราวหน้านะครับ ซึ่งท่านรองเลขาก็พูดแล้วว่า หรือท่านท่านปลัดเมย์เองนะครับ ก็บอกว่ามันมี Internet of Things นะครับ หรือ Internet of Internet for Everything อย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนั้นเอาไว้มีมีโอกาสหน้าจะมาพูดว่ามันเกี่ยวข้องกับ ไอ พี วี ซิก อย่างไร เราก็เชื่อว่าจะโตไปถึงประมาณสัก ห้าสิบ billion นะครับ มันก็เป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ ที่หนึ่ง device เนี่ยจะมีหนึ่งหมายเลข ไอ พี นะครับ เราไม่ต้องพูดนะครับว่าหนึ่ง device เนี่ยจะมีมากกว่าหนึ่งหมายเลข ไอ พี เสร็จแล้วเนี่ยคนคนหนึ่งเนี่ยอาจจะมีมากกว่านั้นด้วยใช่ไหมครับ อันนี้ครับที่เป็น Internet of Things นะครับ อันนี้เทรนด์มาแรงมากนะครับ จริงๆต้องเป็น Internet for Everything แล้วครับ Internet of Things เนี่ยที่อยู่ใกล้ตัวท่านนะมีใครใช้พวก Fitbit ไหมครับ มีโอมีไหมครับ หรือว่าเป็นพวกจ็อกกี้ที่ที่เป็นเซ็นเซอร์ครับ พวกที่เป็นนักปั่นจักรยานมีไหมครับ ที่คาดเนี่ยใส่นาฬิกาคาดอย่างเนี้ย นี่แหละครับ แอปพลิเคชันพวกนี้นี่นะขายในท้องตลาดแล้วครับ ราคา สามพัน บาทนะครับ ต่อกับมือถือท่านใช่ไหมครับ ดูนะครับ เซ็นเซอร์รอบตัวเรานี่ท่านนับไปเลยครับ วัด heart rate ใช่ไหมครับ วัดอะไร blood pressure นะครับ วัดออกซิเจนนะครับ กลุ่มผมทำวิจัยทางด้านนี้อยู่นะครับ ก็ติดขัดมากๆนะครับ กับการที่มี ไอ พี วี โฟร์ ในปัจจุบันนะครับ โดยการที่ไม่สามารถจะเข้าถึงเป็นลักษณะของ end to end ได้อย่างแท้จริงนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งนะครับว่าเฉพาะ telemedicine อย่างเดียวนะครับ พอจากนั้นก็คือว่าเป็นเป็นลักษณะเป็น body area นะครับ ท่านดูเลยครับว่าบ้านเนี่ยอันนี้มีแน่ๆท่านจะเห็น smart meter นะ ถ้าไปแถวยุโรปไปไปญี่ปุ่นเนี่ยท่านก็จะพบว่าเซ็นเซอร์เนี่ยเต็มบ้านเต็มเมืองนะครับ เข้าห้องน้ำนะครับ ท่านนั่งชักโครกมันปรับเรียบร้อยนะครับ ลุกขึ้นมันก็จัดการให้เรียบร้อย มันทุกอย่างเลยจะเป็น electronic device นะครับ แล้วก็จะเป็น smart ด้วย ลักษณะอย่างนี้ครับ จะเป็น Internet of Things นะครับ จริงๆแล้ว end to end ที่เรารู้จักเนี่ยสมาร์ทโฟนเราเนี่ยถือเป็น Internet of Things ชนิดหนึ่งด้วยนะครับ เพราะนั้น ในโลกของอินเทอร์เน็ตจริงๆเนี่ยเราไม่สามารถจะบอกได้นะว่า edge of the networking หมายถึงว่าขอบของอินเทอร์เน็ตอยู่ที่ไหนเนี่ยบอกไม่ได้ครับ โดยทางกายภาพเลยนะครับ ถูกไหมครับ เพราะนั้นเราจะเห็นนะครับ service เนี่ยมันเกิดขึ้นได้ปกติ service ก็คือเกิดขึ้นที่ edge ใช่ไหมครับ เรากำลังจะพูดถึง backbone แล้วก็ access ไปที่ edge network ให้ได้นะครับ เพราะนั้นอันนี้ก็จะเป็นที่บอกว่าทำไม ตัวอินเทอร์เน็ตปัจจุบันเนี่ยไม่น่าจะรองรับนะครับในการขยายตัวของของแอปพลิเคชันและเทคโนโลยีใหม่ๆนะครับ เพราะนั้นก็เราฝากฝากเราคิดนะครับว่าตอนนี้เราก็อยู่ใช่ไหมครับ เราก็ใช้กับยานพาหนะนะครับ ไอ พี วี โฟร์ มานานแล้วล่ะครับ มัน overload ไหมใช่ไหมครับ หรือท่านอยากจะ modify มันนะครับอยากคิดว่าอยากจะ modify อยาก extend มันอีก มันไม่มี choice อื่นนะครับนะครับ ในที่สุดเนี่ยทุกคนก็จะ take off พร้อมๆกันนะครับ พอถึงเวลาที่บอกว่าเราจะเป็นแล้วแต่นะครับ ม้าตีนปลายตีนต้นแล้วแต่นะครับ ในที่สุดนะครับ เราก็ไม่มี option อื่นนะครับ อินเทอร์เน็ตตอนนี้เนี่ยเดี๋ยวจะไปดูนะครับ เราขยายจนทั้งว่าไม่ทราบจะขยายยังไง และในฐานะที่ท่านเป็น end user เนี่ยท่านเนี่ย มี side effect โดยที่ไม่รู้ตัวนะครับ เดี๋ยวจะขอไปดูนะครับ สถานการณ์ใช้งานปัจจุบันนะครับ ท่านรองเลขาเขาพูดนะครับ ก็จะมีไฟล์นะครับ ประมาณ ห้า region นะครับ อันนี้คือสถานการณ์ปัจจุบันนะครับ ท่านเห็นปักหมุดไหมครับ สองพันสิบเอ็ด April นะครับ ก็คือเอเชียแปซิฟิกเนี่ยหมดไปแล้วนะครับ ตั้งแต่ สองพันสิบเอ็ด นะครับ สาม ปีที่แล้วนะครับ ท่านคงไม่ทราบใช่ไหมครับว่าเอเชียแปซิฟิกเนี่ยย่านที่ประเทศไทยอยู่เนี่ยไม่มีหมายเลข ไอ พี วี โฟร์ ใหม่ให้ท่านใช้งานตั้งแต่เมื่อ สาม ปีที่แล้ว ใช่ไหมครับ ท่านก็ดูนี่นะ ลาตินอเมริกานะ September ก็คือประมาณเดือนนี้แอฟริกอเมริกันนะครับ เอลินเนี่ยหมดไปเมื่อ February โทษที February ปีหน้านะครับ ส่วนยุโรปเนี่ยก็หมดไปเมื่อ สองพันสิบสอง อย่างนี้เป็นต้น แสดงว่าตอนนี้เนี่ยหมายเลข ไอ พี วี โฟร์ นะครับในย่าน region ต่างๆเนี่ยก็ขาดแคลนนะครับ ก็มีการซื้อขายเราไม่มีเวลานะครับ จริงๆซื้อขายเนี่ยหมายเลขหนึ่งก็อยู่ประมาณสัก สามร้อยสามสิบ บาทนะครับ ท่านลองถาม ไอ เอส พี ที่ท่านท่านรับบริการว่าขอหมายเลขเพิ่มอีกสักครับ อีกสักหนึ่งเลขหมายเนี่ยเขาจะบวกตัวเลขพิเศษมาให้ท่านทันทีนะครับ ผมก็จะเดี๋ยวสไลด์ขึ้นไปนะครับ จะมี real time monitoring เนี่ยครับ ท่านก็ไปดูได้มีหลายเจ้านะครับ ที่บอกว่าเหลือเท่าไหร่เหลือเท่าไหร่นะครับ ท่านก็ไปดูนะครับว่าตอนนี้นี่เหลือเท่าไหร่อยู่บ้าง ประเทศไทยไม่ได้มีทรัพยากรอินเทอร์เน็ตมากมายเหลือเฟือนะครับ ท่านดูจากที่นี่นะครับ อยู่ที่ใน ยู เอส นะครับ อยู่ประมาณ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ หมายเลข วี โฟร์ นะครับ ท่านดูว่าญี่ปุ่น จีนนะครับ ประเทศไทยมีเท่าไหร่ทราบไหมครับ อยู่ที่นี่นะครับ เราเราเรามีอยู่ประมาณสัก แปด ล้านกว่าเลขหมาย นะครับ มีอยู่ประมาณ แปด ล้านกว่าเลขหมายนะ คิดเป็นนะครับ ศูนย์จุดหนึ่งสอง เห็นไหมครับ หมายความว่าประชากร แปด คนเนี่ยแชร์อินเทอร์เน็ต หนึ่งเลขหมาย ประมาณนะครับ ประมาณทั้งโลกเนี่ยถ้าเราเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ของเรานะครับ เรามีอยู่ประมาณ ศูนย์จุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ ของ ไอ พี วี โฟร์ address space ทั้งโลกที่เรามี แสดงว่าเราเป็นประเทศที่ขาดแคลนทรัพยากรนะครับ ในกรณีของตัวที่เป็นหมายเลข ไอ พี วี โฟร์ นะครับ ขณะที่เราเห็นนะครับ การใช้งานโทรศัพท์เราอินเทอร์เน็ตเราเนี่ยเราติด top สิบ ของโลกอะครับ แต่ว่าเราไม่รู้สึกว่าเราเนี่ยติดขัดใช่ไหมครับ สถานการณ์ปัจจุบัน ไอ พี วี ซิก เป็นอย่างไรนะครับ ตอนนี้ย่านเอเชียแปซิฟิกนี่ก็คือประเทศไทยที่เราอยู่เนี่ยครับ ก็ถือว่ามีอัตราการใช้งานที่ดีที่สุดนะครับ อยู่ประมาณ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ ก็เกือบเกือบจะหนึ่งในสี่นะครับ นั่นที่เหลือก็จะเป็นเนี่ยเฉลี่ยทั้งโลกอยู่ที่ประมาณสัก สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับ ไอ พี วี ซิก ปัจจุบันนะครับ เมื่อเมื่อข้อมูลเมื่อปลายเดือนที่แล้ว ประมาณ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ที่มาดูในด้านของตัว โอ เอส แน่นอนเลยครับ Windows เนี่ย dominate หมดเลย คุณเห็นสีเหลืองนะ เซเว่น นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ Windows แปด ก็จะมา โอ เอส ก็จะเป็น ไอ อี Chrome นะครับ Safari จะน้อยหน่อยนะครับ ก็เป็น Firefox นั่นหมายความว่าทั้ง โอ เอส ทุกค่ายนะครับ แล้วก็เว็บเบราว์เซอร์ทุกค่ายเนี่ย เราก็เห็นนะครับ ใช้งานอยู่ ไอ พี วี ซิก ปัจจุบันนะครับ ที่โดยไม่มีปัญหานะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะ Google Facebook อันนี้คงทราบนะครับ พวกนี้นี่เปิด เดี๋ยวผมจะขออัปเดตนะครับ Google ไม่ต้องพูดแล้วนะครับ เขา leading แต่ปี สองพันสิบ โดยประมาณนะครับ สิบเอ็ด นี่หมายถึงว่า คลัสเตอร์ข้างในของ Google เนี่ยเป็น วี ซิก หมดเลยนะครับ Facebook ก็ตามมานะครับ ดูนะครับ ไอ พี วี ซิก จะขยายตัวอย่างไรนะครับ เพราะว่าถ้าท่านไม่ไม่อัปเดตข้อมูลเนี่ย สมมติย้อนไปเมื่อ สอง ปีที่แล้วเนี่ย โอ้ มันน้อยมากเลยนะครับ มันต่ำกว่า สองเปอร์เซ็นต์ อย่างเงี้ยนะครับ มาดูเทรนด์ของของ วี ซิก นะครับ แน่นอนเลยครับ เราทำตั้งแต่ปีนู้นนะครับ มันต่ำเตี้ยติดดินมาต่ำกว่า หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ศูนย์จุดกว่าๆนะครับ ตอนนี้มัน ramp up นะครับ exponentially นะครับ หมายถึงว่าประมาณ double เป็น สอง อีกหนึ่งเท่าตัวทุกๆ เก้า เดือนนะครับ ทุกๆ เก้า เดือน อันนี้คือเทรนด์นะครับที่เขาพลอตขึ้นมา อันนี้ สองพันสิบสาม นี่มี สองพันสิบสี่ อยู่ที่นี่ ทีนี้เขาบอกว่าถ้ากรณีที่เขา อันนี้เป็น Google เขาเขาเขาจะเป็น statistical นะครับ เขาบอกว่าถ้ามันยังโตอย่างนี้นะ เขาทำการ forecast ออกไปนะครับ เป็น forecast ออกไปนะครับ สมมติเป็น เป็น S curve นะครับ เส้นที่เป็นสี สีอ่อนนี่นะครับ ก็คือเป็น best case นะครับ เป็น best case นี่ก็บอก เอ้ย อีก สาม ปีข้างหน้าคือ สองพันสิบหก เนี่ย มันอยู่ประมาณ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ หมายความว่าประมาณ หนึ่งในสี่ traffic อ่า ไออินเทอร์เน็ตของทั้งโลกเนี่ยจะเป็น ไอ พี วี ซิก กรณีที่เป็น best นะครับ ถ้าเป็น worst case ก็อยู่ตกประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ โอเคไหมครับ ทีนี้ผมก็ไปดู นี่ก็คือข้อมูลของจริงล่าสุดนะครับ เสร็จแล้วก็ท่านก็ดูตัวเลขนี้นะครับ ตอนนี้มันดีกว่า best case ครับ ถ้าเอาเอาเอาข้อมูลนี้นะครับ นี่สามจุดห้า กว่าๆนะครับ แล้วก็มาเทียบกับ S curve ที่นี่นะครับ ตอนนี้มันดีกว่า best case หมายความว่าในปี สองพันสิบหก เนี่ย เราน่าจะเห็น ไอ พี วี ซิก นะครับ ในโลกอินเทอร์เน็ตเนี่ยโตมากกว่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ อาจจะเป็นถึง หนึ่ง ใน สาม ของโลกอินเทอร์เน็ต เพราะฉะนั้นมันเร็วมากนะครับ ตอนนี้มันมันเร็วมากนะครับ เราคงจะตกขบวนแล้วก็น่าจะเสียโอกาสนะครับ อย่างที่ท่านปลัดได้กล่าวไว้นะครับ อันนี้คงไม่ต้องแปลกใจนะครับ เพราะว่า ไอ เอส พี ทั่วโลกเนี่ยนะครับ ที่เป็น ซี เอส นะครับ top หนึ่งร้อยเนี่ยไปหมดแล้วนะครับ หมายถึงว่าในระดับโลกเนี่ยที่เป็น transit ทั้งหมดเลยนะครับ ก็ก็ provide ไอ พี วี ซิก หมดแล้ว ไอ พี วี ซิก นะครับ วันนี้เป็นครั้งแรกที่เราจัด Summit มา ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่ แปด แล้วนะครับ ที่เป็น ไอ พี วี ซิก Summit ในประเทศไทยนะครับ ก็ต้องขอบคุณทางกสทช นะครับ แล้วมีท่านรองเลขามาพูด ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ลงในรายละเอียด แล้วก็ทราบว่าทางกสทช เนี่ยก็มีกิจกรรมนะครับ มีการทำข้างในอยู่นะครับ เรามาดูนะครับว่า on mobile นะครับ ซึ่งแน่ๆเลยครับ เราเราเราไม่ได้เป็นประเทศที่ผลิตเองใช่ไหมครับ เรา follow trend วันนั้นหมดเลยนะวัน Windows Phone นะครับไปนะครับ BlackBerry ยังนั่นเลยนะครับ แล้ว Android ตั้งแต่ สี่จุดหนึ่ง ขึ้นไปนะครับ สี่จุดศูนย์ ยังได้เลยนะครับ นี่คือจำนวนเปอร์เซ็นต์ที่ใช้ ไอ พี วี ซิก อยู่นะครับ ในโทรศัพท์มือถือ แยกตาม โอ เอส นะครับ แยกตาม โอ เอส นะครับ Android ถ้าดูที่นี่เนี่ยก็คือ Android ก็เป็นเปอร์เซ็นต์ที่สูงสุดนะครับ ที่มาดูว่าทั้งโลกเนี่ยที่เป็นโอเปอเรเตอร์ใหญ่ๆนะครับ ที่เรารู้จักดีอย่างเช่น Verizon นะครับ Wireless ที่อเมริกานะครับ ก็คือเริ่มต้นที่ แอล ที อี เห็นไหมครับ จะแตะ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ หมายความว่าลูกค้าที่เป็นมือถือของ Verizon นะครับ สองในสามนะครับ เป็น ไอ พี วี ซิก Terminal ไปแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้อันนี้ Comcast นะครับ ก็อยู่ประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งในสาม เอ ที แอนด์ ที นะครับ มันใหญ่ใหญ่มาก จะเห็นได้นะครับว่าในกรณีนี้เทรนด์ของมือถือเนี่ย วี ซิก โตอย่างต่อเนื่องนะครับ โตอย่างต่อเนื่องเลยนะครับ เพราะฉะนั้นของเราคงไม่ใกล้ไม่ไกลนะครับ ในที่สุดก็ก็ต้องอาศัยความร่วมมือจากกสทช และโอเปอเรเตอร์นะครับ ที่จะ drive ตัวนี้ไปให้ได้นะครับอันนี้ชัดนะครับว่าใน Signal นะครับ ในพวกฟอรัมต่างๆเนี่ยก็บอกเลยนะครับว่าตัว วี ซิก เนี่ยคงต้องเป็นเป็นเทรนด์แล้วก็เป็น business นะครับ แม้แต่ Broadband Forum เองนะครับก็ก็พูดนะครับ อันนี้อันนี้มีสไลด์นะครับที่อัปเดตล่าสุดเลยนะครับ เมื่อตอนประมาณ February ประมาณสักตอนต้นปีนะครับ Facebook รู้จักอันนี้ดีนะครับ ก็จะเห็นได้นะครับว่าอยู่อยู่บนมือถือเยอะมากนะประมาณครึ่งหนึ่งของของการ access เข้า Facebook นะครับ ก็มาจาก Mobile Device นะครับ ประมาณ หกร้อย หกร้อย ล้านจากประมาณ หนึ่งจุดสอง พันล้านนะครับ Facebook พูดว่าอะไรนะครับ ตอนนี้นะครับ อันนี้เนื่องจากข้อมูลมัน เยอะนะครับ โดยสรุปก็คือว่า Facebook เนี่ยกำลังจะ move ไปสู่ ไอ พี วี ซิก อย่างเต็มรูปแบบนะครับ ถ้าดูจากที่นี่นะครับ our เนี่ย traffic ไอ พี วี ซิก เลย เสร็จแล้วก็ภายในอีกสักสองหรือ สาม ปีข้างหน้าเนี่ยครับ Facebook จะตัด วี โฟร์ ออกเนี่ยมันอาจจะเป็นภายใน cluster ก่อนนะครับ ถ้าดูสไลด์ถัดไปนี่นะ Engineering เนี่ย ask เลยเนี่ย start นะครับ only code today เห็นไหมครับ แสดงว่าเขาเนี่ยเตรียมแล้วนะครับ คือถ้าไปตามข้อมูลลึกๆนี่เนี่ย เราจะรู้ว่านะครับ อันนี้คือเป็น best practice นะครับ ทั้ง Google ทั้ง Facebook เองเนี่ยครับ ไอ้ Dual Stack ที่บอกว่าเป็นเป็น solution ที่ดีเนี่ย พอเจอเรื่องของ security threat เนี่ยมีปัญหานะครับ อันนี้เป็นเท่าที่ทราบนะครับ Facebook ก็ consider ในเรื่องของ security handle dual stack นี่นะครับ มันมากกว่า double security issue นะครับ เพราะนั้นเขาก็เลยพยายามที่จะเอาเป็น native วี ซิก ให้เร็วที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นเขาก็จะ move ไปเป็น native วี ซิก นะครับ ในส่วนของตัว provider ใหญ่ๆ เช่น Google แล้วก็ Facebook เป็นต้นนะครับในประเทศไทยนะครับเราก็อยู่ประมาณนี้ครับ ไทยมาเลเซียก็เกาะกลุ่มนะครับ จริงๆแล้วฟิลิปปินส์นี่เยี่ยมนะครับ ถ้าไปดูข้อมูลในเชิงลึกนะครับ ฟิลิปปินส์ถ้าเราดูจากพลอตนะครับ เรื่องของการโตจะเห็นนะครับ อันนี้ไม่ต้องตกใจนะครับว่าลาวอยู่ที่สอง <laughs> นะครับ อันนี้ลาวอยู่ที่สองนะครับ เพราะว่า เอ เอส ของเขาเนี่ยมี แปด เขาทำได้สามนะครับ ก็เลยปาเข้าไป สามสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สิงคโปร์นี่ไปเร็วมากนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยเขาอยู่หลังเรา ปุ๊บปุ๊บปุ๊บกระโดดนะครับ เนื่องจากรัฐบาลเขาเนี่ยชัดมากนะครับ ก็พุชประมาณ สอง ปีกระโดดปึ้งนะครับ ก็ไปนู่นเลย ในอินโดนีเซียประเทศไทยอยู่ประมาณสัก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี่ครับ จากทั้งหมด สองร้อยสี่สิบ ดูอินโดนีเซียนะครับ จาก ห้าร้อยสามสิบสาม นะเขาทำได้เหนือกว่าเรานะครับ หมายถึงว่าทั้งทั้งปริมาณนะครับจำจำนวนนี้นะครับ ก็เราอยู่ประมาณที่สามหรือสี่ในอาเซียนนะครับ แต่ถ้าดูจากจากตัวเลขดิบๆจริงๆเนี่ยเราน่าจะอยู่ประมาณที่สองที่สามนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ยังเกาะกลุ่มอยู่เฉพาะในกลุ่มของของอาเซียนนะครับประเทศไทยตอนนี้เราอยู่นะครับที่ได้บล็อก ไอ พี วี ซิก อยู่ประมาณสัก หกสิบ กว่าๆนะครับ หกสิบ กว่าๆตัวสีสีส้มเห็นไหมครับ สีส้มนี่คือที่ Active ก็เห็นประมาณสักหนึ่งในสามคือ ยี่สิบ นะครับ อีก สี่สิบ นี่ก็คือยังกอดไว้เฉยๆอยู่นะครับเอาเอานะครับ ก็ยังไม่ทำอะไรนะครับนั้นประมาณ Active ประมาณสักหนึ่งในสาม เทรนด์อันนี้เหมือนทั่วโลกนะครับ คือถ้าไปพลอตทั้งทั่วโลกเลยเนี่ยก็อยู่ประมาณหนึ่งในสามที่ Active นะครับ จากทั้งหมด allocation อินเทอร์เน็ตถ้ายังโตต่อไปเมื่อกี้คำถามนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ อันนี้ issue นี้เยอะเลยนะ ผมขอสรุปอย่างเร็วนะครับ ทุกท่านก็ได้ยินคำว่า เน็ต เยอะมากใช่ไหมครับ ศัพท์ชาวบ้านก็บอกเราได้รับ ไอ พี ปลอมอะไรอย่างนี้นะ ไม่ใช่ มันคือ private ไอ พี กันนะครับ เรารู้จัก เน็ต นะครับ สิ่งที่ตามมาขณะนี้เป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้นะครับ แล้วก็ implement กันทั้งโลกนะครับ ก็คือว่าจะ จะมี เน็ต ตั้งแต่ carrier เขาเรียกเป็น super เน็ต นะครับ เสร็จแล้วก็มาถึง ไอ เอส พี รายย่อยนะครับ เข้าบ้านท่านก็ เน็ต อีกทีหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะเป็น เน็ต ซ้อน เน็ต แล้วก็ซ้อน เน็ต ไปเรื่อยๆนะครับ อ่านั่นท่านก็ดูนะครับ solution ตัวใหม่ชื่อว่า เอ็น เอ ที triple four นะครับ เป็น solution เป็น product ขายอยู่นะครับ เนื่องจากไม่มีหมายเลข ไอ พี วี โฟร์ นั่นเองนะครับ อันนี้เอฟเฟกต์เยอะมากนะครับ side effect เยอะมาก แล้วก็เชื่อว่าได้ว่าจะ break service หลาย ๆ อย่างเลยนะครับ อย่างเช่นเนี่ย อันนี้เป็น Yahoo อันหนึ่งนะครับ พอท่านเอาซ้อน เน็ต หลาย ๆ อันเนี่ย ก็เริ่มยังไม่สามารถระบุได้นะครับว่าท่านอยู่ที่ไหนนะครับ จากการที่ท่านเนี่ยเข้าไปที่ access point นะครับ แล้วก็บอกว่า โอ้ access point นี่มันอยู่ภายใต้ subnet นี่ท่านอยู่ประมาณนี้ครับ ท่านก็ดูนะครับ ท่านก็จะเป็นวงกลมนะครับ ว่าอยู่ที่ไหนแล้วครับตอนนี้นะครับ แล้วก็เราไม่เราก็จะทำการอะไรนะตายหมู่ใช่ไหมเวลาบล็อกปุ๊บท่านบล็อกทั้งเน็ตก็คือตายหมู่นะครับ มันไม่ใช่ตายเดียวนะครับเวลาเวลาท่านอยากจะบล็อกไอ้ตัวที่เป็น security threat ทั้งหลายนะครับ อย่างไรก็ตามนะก็ต้องเข้าใจว่าการเปลี่ยนสู่ ไอ พี วี ซิก เนี่ยก็ไม่ใช่ว่าแก้ปัญหาตรงนี้ได้นะครับ อันนี้จะต้องโดยโดยโดยหลักพื้นฐานนะครับ จริงๆแล้วมันช่วยได้ระดับหนึ่งนะแต่เราพูดโดยโดยพื้นฐานน่าจะเป็นอย่างนี้ก่อนนะครับ ระบบความปลอดภัยอันนี้คงต้องขอย้ำนะครับว่าเนื่องจากมันเคยออกสื่อไปนะครับ อันนี้จะไม่เหมือนกับ วาย ทู เค นะครับกรณีนี้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็ท่านรองเลขาก็พูดแล้วนะครับว่าท่านต้องต้องต้อง aware แล้วก็เตรียมความพร้อมเพื่อจะเปลี่ยนนะครับ ไม่มีแบนไม่มี mandate ที่แน่นอนนะครับ ว่าท่านอยากจะเปลี่ยนเมื่อไหร่นะครับในเรื่องของ security ประเทศไทยเราไปยังไงนะครับ ก็จากงานวันนี้นะครับก็อยู่ภายใต้ยุทธศาสตร์นะครับแผนของคณะรัฐมนตรีนะครับที่ที่ได้อนุมัติมาเมื่อปีที่แล้วนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวเอกสารนะครับ ถ้าท่านมาจากหน่วยงานราชการก็น่าจะมีแจกไปแล้วนะครับ โดยสรุปก็คือว่ามีตัวชี้วัดตัวตัวชี้วัดนะครับในเรื่อง Infrastructure เนี่ยประมาณ สิบห้า ตัวชี้วัด ในเรื่องของอพัฒนาบุคลากร เจ็ด นะครับ Service Support และ Awareness เนี่ยประมาณ สี่ นะครับ อันนี้เดี๋ยวท่านไปดูในรายละเอียดนะครับ เนื่องจากว่าเรามีน้อยมากนะครับ ก็ท่านรองเลขาก็พูดแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะครับ เราก็เห็นว่าโทษทีเราอยู่ที่นี่นะครับ ไอ พี วี โฟร์ ยังเป็น ocean เป็นมหาสมุทร ไอ พี วี ซิก เหมือนเป็นเกาะเล็กๆ นิดเดียวนะครับ เรากำลังจะ move มาที่นี่นะครับ พวกผมก็ทำ solution ในการจะ move นี้อยู่ แต่ในที่สุดจะเป็น วี ซิก อยู่ที่นี่นะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราก็จะเห็นนะครับ ก็จะเห็นก็คือว่าจะทำงานคู่กันมาอย่างนี้ ถูกไหมครับ แล้วก็ตัวที่เป็น backbone เนี่ยจะเป็น วี ซิก มากขึ้นนะครับ ในอีกสักไม่กี่ปีข้างหน้าที่บอกว่าอินเทอร์เน็ตเนี่ย ถ้า สองพันสิบหก นะครับ มันจะโตไปที่ สามสิบถึงสามสิบห้าเปอร์เซ็นต์จริงนี่นะครับ เราก็น่าจะเห็นอย่างนี้มากขึ้นนะครับ ตอนนี้เนี่ยในอย่างเช่นในจีนหรืออะไรก็ตามเนี่ยการขยายตัวอินเทอร์เน็ตตัวใหม่เนี่ยจะเป็น ไอ พี วี ซิก หมดเลย เสร็จแล้วก็ใช้ solution อื่นที่จะวิ่งเข้าหา ไอ พี วี โฟร์ Contents ไม่มีใครขยาย ไอ พี วี โฟร์ Network อีกแล้ว ไม่มีใครอีกแล้วนะครับ เครือข่ายภาครัฐนะครับ ต้องขออนุญาตว่านะครับ you can't manage what you cannot measure นะครับ อันนี้เครือข่ายภาครัฐอนุญาตนิดหนึ่ง อันนี้เป็น อันนี้เป็นข้อมูลเมื่อเช้านี้เลยนะครับ นี่เป็นข้อมูลเมื่อเช้านี้เลยนะครับ ค่อนข้างดีเห็นไหมครับ ดูเลยครับ ผมมอนิเตอร์ตั้งแต่ต้นปี สองพันสิบสี่ เห็นไหมครับตัวที่เป็นตัวสีเขียวก็คือเป็นเว็บนะครับ มันมาอย่างนี้เรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเห็นไหมครับตอนนี้เริ่มขอโทษที่สีสีฟ้าโทษนะครับ สีฟ้าตอนนี้กระเตื้องกันนะหวังว่านะครับจะ keep trend อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ผมมีข้อมูลดิบนิดเนี่ยเป็น ดี เอ็น เอส เป็นเมลนะครับ เป็นเว็บ ส่วนใหญ่แดงไหมครับ สีเหลืองหมายความว่ามีการ allocate หมายเลข ไอ พี วี ซิก ไป แต่พอเราตามไปที่หมายเลขนั้นเนี่ยเราไม่พบ service เห็นไหมเว็บอยู่ประมาณทั้ง สี่สิบสาม นะครับที่เราไปมอนิเตอร์มาคือประมาณเขาเรียกเป็นที่ equivalent กับระดับกรมนะครับ ประมาณ สามร้อยห้าสิบ กรมนะครับ ก็ on ประมาณสัก สี่สิบสาม นะครับ อันนี้เราจะไป verify อีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือว่าหลังจาก action ในหลังจากนี้นะครับสำหรับท่านที่อยู่ภายใต้ภาครัฐเนี่ยแล้วก็เห็นเว็บไซต์เมื่อกี้นะครับ เราคงจะส่งข้อมูลไปสอบถามว่าที่เราไปสำรวจแล้วก็ไปเอาข้อมูลมาเนี่ยมันใช่ของจริงตรงกับที่ท่านใช้งานหรือไม่นะครับ อันนี้เป็นลักษณะที่เป็นนักวิจัยไปทำการกวาดแล้วก็ survey แล้วคัดกรองมานะครับ สิ่งที่เราไปวัดมาด้วยนะครับ ก็คือว่าไปเอา True Hit หนึ่งร้อย ก็คือภาคเอกชนที่ top ร้อยนะครับ top ร้อยนะครับ เรามาดู ท่านเห็นสีฟ้านะครับเว็บครับ ต่ำกว่า ห้า นะครับตอนนี้ แต่ถ้าท่านไปดู ดี เอ็น เอส นะครับ สีแดงค่อนข้างจะดีนะครับ อยู่ประมาณสักแถวๆยี่สิบ กว่า ยี่สิบห้า นะครับ แสดงว่ามีการ assign อะไรแต่ผมไปตาม service ก็ไม่เจอ เพราะถ้าดูจาก top ร้อยนะครับ หมายถึงว่าดูจาก True Hit นะครับ
คล่องตัวมาก
อยู่ใน อยู่ในแวดวงอินเทอร์เน็ตโดยตรงเนี่ย ก็ยังได้ประมาณขนาดนี้เองนะครับ ครับเพราะนั้นก็จะเป็นสีเหลืองนะครับสำนักงานรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์เป็นสีเหลือง ตอนนี้เราไม่พูดนะครับ ในเรื่องของตัวที่เป็นโดเมนอื่นนะครับเราก็มีการสัมมนาในลักษณะของใน ASEAN ด้วยนะครับ ไอ พี วี ซิก ในระดับ ASEAN นะครับ มันบทสรุปนะครับก็คือว่าภาครัฐมีนโยบายชัดเจนนะครับ ตอนนี้ก็ต้องเป็นความตระหนักนะครับ แล้วก็เรื่องของโอกาสนะครับ ที่เราจะช่วยกันขับเคลื่อนนะครับ ทั้งในรัฐและเอกชนนะครับนะครับ ขอบคุณมากครับ
เป็นอย่างไรกันบ้างคะ หลังจากที่ได้รับฟังการบรรยายจากรองศาสตราจารย์ดรสินชัยกมลภิวงศ์นายกสมาคม ไอ พี วี ซิก กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนก็น่าจะมีความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับ Internet Protocol เวอร์ชันหก มากขึ้นกว่าเดิมแล้วใช่ไหมคะ พูดถึงเรื่อง Internet Protocol ถ้าจะไม่พูดถึงบุคคลคนนี้ ก็ดูจะกระไรอยู่นะคะ นายวินตันเกรเซิร์ฟ ผู้ที่ได้รับยกย่องให้เป็นบิดาแห่งวงการอินเทอร์เน็ต และเขายังเป็นคนคิดค้น Internet Protocol ที ซี พี ไอ พี ปัจจุบันวินเซิร์ฟดำรงตำแหน่งรองประธานในบริษัทยักษ์ใหญ่อย่าง Google เซิร์ฟเคยกล่าวในงานนิทรรศการงานหนึ่งไว้อย่างน่าสนใจว่า เมื่อครั้งที่เขาออกแบบ ที ซี พี ไอ พี สิ่งที่เขาคำนวณผิดพลาดไปก็คือจำนวนเครือข่ายค่ะ เพราะในตอนนั้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม คอมพิวเตอร์มีราคา ห้าหมื่น ดอลลาร์ต่อเครื่อง ดังนั้น ไอ พี วี โฟร์ จึงถูกสร้างมาบนสมมติฐานที่ว่า จะมีจำนวนเครือข่ายเพียง สองร้อยห้าสิบหก แห่งทั่วโลก คิดเป็นประเทศละ สอง เครือข่าย และแต่ละประเทศจะมีจำนวนคอมพิวเตอร์ไม่เกิน สิบหก ล้านเครื่องค่ะ ดังนั้นจึงทำให้ปริมาณของ ไอ พี วี โฟร์ ไม่เพียงพอต่อการใช้งานในปัจจุบันนี้ เพราะเหตุนี้ล่ะค่ะ จึงทำให้ ไอ พี วี ซิก จำเป็นที่จะต้องมีการพัฒนาให้มีเลขหมายเพิ่มมากขึ้น เป็นระดับล้านล้านล้านเลขหมาย หรือเท่ากับ สอง ยกกำลัง หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ซึ่งจะเพียงพอต่อการใช้งานของประชาคมโลกได้ถึงอีก ห้าสิบ ปีข้างหน้ากันเลยล่ะค่ะ จนกว่าจะมีการเปลี่ยนผ่านไปยังยุคใหม่ต่อไปค่ะ คุณผู้ชมคะ น่าเสียดายจริงๆเลยค่ะ ที่เวลาของทางรายการเราได้หมดลงแล้ว แต่ไม่เป็นไรนะคะ เรากลับมาพบกันใหม่ แล้วอย่าลืมติดตามชมกันว่า ดิฉันจะมีเรื่องราวอะไรที่น่าสนใจ มาส่งให้คุณผู้ชมได้ดูถึงที่บ้านแบบนี้อีก สำหรับวันนี้สารวณีต้องลาไปก่อนค่ะ แล้วพบกันใหม่กับรายการ Cat Network Showcase สวัสดีค่ะ